สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้มาพบกับครูตาลอีกแล้วนะคะ วันนี้มาในเรื่องของ present continuous tense นะคะ ก็คือต่อจากรอบที่แล้วนะคะ present simple ที่แปลว่า ปัจจุบันกาลเนาะทีนี้มาดูในเรื่องของ present con กันดูนะคะ ให้นักเรียนจำ keyword คำว่า continue นะคะ ที่แปลว่าดำเนินต่อนะคะ ก็คือมัน run ต่อไปเรื่อยๆ แสดงว่า tense นี้นะคะใช้บอกลักษณะของอาการที่มันยังคงกระทำอยู่นะคะ ทีนี้มาดูโครงสร้างประโยคกันเลยนะด้านนี้นะคะ โครงสร้างประโยคของ present con เนี่ยจะประกอบไปด้วย subject นะคะ ที่แปลว่าประธาน ตามมาด้วย is am are ที่เป็น verb to be ที่แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย verb จะต้องเป็น ing เท่านั้นนะคะ ก็คือเป็นคำกริยาที่มีการเติม ing นะคะ ด้านนี้ อ่า มาดูกฎการใช้ present continuous tense กันดูนะคะ มีสอง point ก็คือใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่พูด เช่น ฉันกำลังกินข้าวแบบนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะ อันต่อมากฎอันที่สองก็คือใช้บอกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในอนาคตอันใกล้นะคะ ก็คือมีการ predict ขึ้นมาก็คือการทำนายนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างประโยคนี้นะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ I am reading book now นะคะ มี keyword ให้จำก็คือมีคำว่า now ที่แปลว่าตอนนี้นะคะ แสดงว่าเกิดขึ้นตอนนี้เท่านั้น I am reading book now ก็คือ ฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่นะคะ ฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่ วงเล็บก็ได้ตอนนี้นะคะ อ่ะ แสดงว่าข้อนี้เนี่ย ประธานของเราเห็นได้ชัดเลยก็คือ I นะคะ ถัดมา verb to be ของเราก็คือ am ซึ่งมันจะต้องอยู่คู่กันเท่านั้นนะคะ ถ้าใครย้อนเรื่องนี้ไม่ทันไปไปดูในเรื่องที่ผ่านมาได้นะคะ ของการใช้ is am are นะคะ reading ข้อนี้คำว่า read เนี่ย แปลว่าอ่าน เติม ing เข้าไป แปลว่ากำลังอ่าน กรรมข้อนี้ละไว้แล้วกันนะคะ ข้อนี้กรรมก็คือ book นะคะ แสดงว่าข้อนี้ที่สังเกตก็คือประธานกริยาเติม ing แล้วก็อย่าลืม verb to be ด้วยนะอ่ะ ต่อไปค่ะ you are doing homework นะคะ ประธาน verb to be แล้วก็ ing ข้อนี้นะคะ ก็คือ คุณกำลังอะไรเอ่ยทำการบ้านนะคะ คุณกำลังทำการบ้านนะคะ homework แปลว่าการบ้านนะคะ ข้อนี้จำด้วยคำศัพท์ ต่อไปค่ะ she is dancing นะคะคำว่า dance เดิมของมัน D A N C E นะคะ เดี๋ยวจะมีกฎ อันนี้บอกคร่าวๆไว้ก่อนนะ เติม ing เข้าไปนะคะ จริงๆแล้วกฎข้อนี้ ถ้ามันมี e ตัด e ออกแล้วเติม ing dance แปลว่าเต้น หล่อนกำลังเต้นอยู่ใน right now ก็คือตอนนี้นะคะ มีคำว่า right now เข้ามา ตอนนี้ หล่อนกำลังเต้นอยู่ ตอนนี้นะคะ ต่อไปค่ะ they are running ข้อนี้คำเดิมของมัน run เนี่ย มีอย่างละตัวใช่ไหม พยัญชนะหนึ่งสะกดหนึ่งสระหนึ่งเราจะเบิ้ลท้ายมาอีกหนึ่งตัวนะคะ เพิ่มตัวท้ายมาอีกหนึ่งตัวก็จะอ่านได้ว่า running เพราะถ้าไม่ไม่เพิ่มตัวท้ายเราจะอ่านไม่ได้จะเป็น running ไปเลยนะคะ เพราะว่ามันผิดกฎ they are running at this moment คำนี้จำไว้ด้วยนะคะ at this moment แปลว่า ณ ช่วงเวลานี้นะคะ they are running at this moment ก็คือ พวกเขากำลังวิ่ง วงเล็บนะตอนนี้ ณ ขณะนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ it is going to rain นะคะ อ่า going to อันนี้มันแปลว่ากำลังจะ ฝนจะตกแล้วนะ อะไรแบบนี้นะ ฝนจะตกแล้ว แสดงว่ามันจะต้องใกล้ตกแล้ว เห็นท่าทีก็คือฟ้าครึ้มแบบนี้ น่าจะเป็นอาการที่แบบว่า เออ ฝนน่าจะตกแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ adverb of time เนี่ยก็คือเป็นคำที่จะบอกถึง keyword ว่านี่แหละก็คือ tense ของ continue มี สาม คำที่จะต้องจำวันนี้ให้เป็นการบ้าน วันนี้ไม่มีคำอ่ะไม่มีใบงานออนไลน์ แต่ว่าจะให้ไปจำสามคำนี้มานะคะ ก็คือคำว่า หนึ่ง ค่ะ now นะคะ ข้อนี้ now แปลว่า เดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ คำต่อไปค่ะ right now นะคะ แปลว่าเดี๋ยวนี้เหมือนกันนะคะ ใช้ได้สองคำนะ right now จะเห็นได้บ่อยนะถ้าใครดูหนัง ข้อนี้นะคะ at this moment ค่ะ แปลว่าณขณะนี้นะคะ สามคำนี้จำมาด้วยนะ at at this moment อ่าสามคำนี้จำมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครมีปัญหาสงสัยตรงไหนนะคะ ถามในใต้ช่องได้หรือว่าทักถามในกลุ่มไลน์ก็ได้นะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ